โอ้โห มันข่าวจ้วยเรื่องอะไรวะ แม่หนูพยาบาลให้แม่งเด็ดว่ะ เฮ้ย นี่มันเสียงอะไรวะ นี่มันเสียงผู้หญิงนี่วะ เราก็อยู่ห้องน้ำผู้ชาย เสียงผู้หญิงมันมาจากไหนวะ ป้าโรคจิตไหมเนี่ยห้องน้ำผู้ชายเข้ามาทำไมเนี่ย ป้าบ้าไปแล้วเหรอ ผมว่าผมโรคจิตนะ ป้าแม่งโรคจิตยิ่งกว่าผมอีกน่ากลัวชิบหายเลย
อ๋อปวดฉี่
เฮ้ย ใหญ่จัง
ทำไมเหมือน รู้สึกเหมือนคนแอบมองเลยวะ เฮ้ย ป้า นี่มันห้องน้ำผู้ชายอ่ะป้ามาทำไม
ดูหน่อยดู
ดูอะไรป้าป้ามาขอดูของคนอื่นได้ไงเนี่ย
ขอดูหน่อยนะ นะนะ
หยุดเลยป้าหยุดเลย นี่ป้าบ้าเปล่าเนี่ย นี่แสดงว่าป้าไม่มีผัวใช่ไหมอ่ะ ถึงได้หิวผู้ชายขนาดนี้ เฮ้ย แก่ก็แก่เหี่ยวก็เหี่ยว นี่ถ้าเป็นสาวๆสวยๆหน่อยนี่จะไม่ว่าสักคำเลยนะเนี่ย
ผัว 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 ผัวฉันไปไหน ผัว
เอ้า แล้วผัวป้าไปไหนผมจะรู้ไหมเนี่ย คนอะไรผัวตัวเองก็ไม่รู้
ผัว ฉันจะตัดแกมาฉันจะตัดแก
เฮ้ย ออกไป
ตัดแก
ไม่อยู่หรอก
มาเดี๋ยวนี้ ฉันจะตัดแกฉันจะตัดแก
แม่งเฮ้ย ป้ามันก็มาทำไมวะ กำลังได้ที่เลย ขาดตอนกูหมด
เออ คุณคะ ขอโทษนะคะ พอดีว่าคุณเห็นผู้หญิงในรูปนี้ไหมคะ
ป้าโรคจิตนี่ เห็นครับเห็นครับเมื่อกี้ผมเข้าห้องน้ำเนี่ยป้าเขามาแอบดูผมเลยครับอยู่ตรงนู้นนะครับ
ขอบคุณนะคะ คุณช่วยพาฉันไปหน่อยได้ไหมคะ พอดีป้าแกป่วยอะค่ะ ต้องรีบรักษา ไม่อย่างนั้นเนี่ย ป้าอาจจะไปทำไม่ดีไม่ร้ายกับคนอื่นได้ค่ะ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ
ค่ะ
ฉันไม่ได้ทำ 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 อย่าเข้ามานะ ฉันกลัว ฉันกลัว
ตะกี้ผมยังเห็นป้าเขาอยู่ในห้องน้ำเลยนะครับผมจำหน้าป้าเขาได้ครับ ผมออกไปแป๊บเดียวเนี่ย ไม่รู้ว่าป้าเขาไปไหนแล้วครับ
แล้วป้าเขาหายไปไหนคะเนี่ย
นู่นหน่อยครับ อันนี้
ฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่ได้ทำมันเป็นคนทำ มัน
ป้าแอน ป้าแอนคะ อันนี้หนูแก้มไง ป้าจำหนูได้ไหมคะ
มันทำ มันทำ
เออป้าแอนใจเย็นๆก่อนนะคะ คือหนูไม่ได้มาจับป้านะ ป้าใจเย็นๆนะคะ วันนี้หนูจะมาพาป้าไปเที่ยวนะคะ ไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆ ไปซื้อพวกกำไลสร้อยของชอบของป้าทั้งนั้นเลยค่ะ
สวย สวย เอา ไปเที่ยว ไปเที่ยว
ป้าแอนคนสวยคะ งั้นเราไปเที่ยวด้วยกันนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปนะ ค่อยๆลุกนะคะ ค่อยๆนะคะ
คุณครับนี่ป้าเขาเป็นอะไรเหรอครับ
มันเป็นคนทำมัน
เออเออ ไม่ทำค่ะป้าไม่ทำนะคะ คนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนของหนูเองค่ะเราอ่ะเป็นเพื่อนกันนะ เพื่อนกันค่ะเพื่อนกัน
เพื่อน เพื่อนกัน
ใช่ค่ะเพื่อน ใจเย็นๆนะคะ คุณคะ คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะ ป้าเขาอ่ะรักสามีของเขามาก แต่สามีของป้าเขาเนี่ยแอบไปมีคนอื่นค่ะ ป้าแกจับได้ ทีนี้ป้าแกก็เลยโมโหหนักมาก ป้าเลย ไปตัดตัวต้นเหตุอะค่ะ พอป้าเขาเห็นเลือด จากนั้นป้าแกก็เสียสติ ไปไหนมาไหนเนี่ยเมื่อเห็นผู้ชายแกก็คิดว่าเป็นสามีของแกค่ะ ฉันเนี่ยต้องขอโทษคุณจริงๆนะคะที่ละสายตาปล่อยให้ป้ามาทำเรื่องแบบนี้กับคุณ เดี๋ยวฉันต้องขอตัวพาป้ากลับบ้านก่อนนะคะคุณ
น่าเห็นใจป้าเขามากเลยนะครับ
ป้าคะเราไปเที่ยวกันนะคะไปเดี๋ยวหนูพาไป
มันทำ ก็ ขอจับหน่อยนะ
เฮ้ยป้า ไม่ได้นะป้า
ไม่เอาค่ะป้าไม่เอาค่ะป้าเรากลับบ้านกันนะคะเรากลับบ้านเราไปเที่ยวกันนะป้านะเราไปเที่ยวกันค่ะป้าไป
รีบรีบรีบเลยคุณแบบนี้นี่ไม่รู้จะสงสารใครดีก่อนวะเนี่ย เอาซะไม่กล้านอกใจแฟนแล้วเนี่ย ต่อไปจะฉี่ยังไงวะเนี่ย
ต้องขอโทษด้วยนะคะขอโทษจริงๆค่ะไปกันเถอะนะคะป้า